พี่เห็นมันปื้มมันเดินไปเรียกไอ้ศักดิ์ให้ศักดิ์มันนั่ง เราเลยต่อจากไอ้ชาเลยเสื้อแดง ไอ้ศักดิ์มันนั่งอยู่
ทางของโบ
ขายให้
อะไร
ขาย
ผมเล่นไม่เป็น
เอาจะขายให้เนี่ย
ไม่เอาไปไข่แต้ดิแต้มันใส่พระบูชา แต้มันซื้อแน่นอน เนี่ยแต้มันซื้อทางแต้มัน
แต่องค์นี้น่าซื้อมากเลยนะองค์เนี้ย
ไอ้เหรอ ไอ้แต้
พระเชียงแสนนะ
ไอ้ในทางแต้เลยไม่ได้ทางผม
ขายเนี่ยเร็ว
ให้เอาให้เอา
เริ่มหิวข้าวแล้วอะ
ก็ให้ก็ตังมาไง
ไอ้แต้ดีกว่าทางแต้มา แต้มเลยแต้มทางแต้ม
ไม่ยอมซื้อเลย
ตอนนี้เท่าไหร่อ่ะ อยากรู้ราคา
เจอเหรียญขุดสะ หลวงปู่หงครับ เสมา ดูแท้ไม่แท้ แล้วก็หล่อน้ำเต้า หล่อน้ำเต้าขุดสะ
เมื่อหิวแล้วครับสวัสดีครับ เดี๋ยวรอตังค์จาก มีเสียงไม่มีสักองค์เลย ที่ติดงานนี่ต้องไปช่วยเขาที่ชลบุรี
โค้ด
ได้นะมีมุมไหนก็แบ่งได้ตอนนี้เหนียว
โค้ดดีนะครับ
อย่าให้ขาดเด้อ
แต่ว่าผมว่าไม่ได้
หมายถึงว่าพี่จ่ายใช่ไหม โอเค เดี๋ยวดูลูกค้าก่อน ได้นะพี่
ครับผม
เพราะบางทีผสมเนื้อถั่วเยอะ
เหมือนเคยเจอที่ชลบุรีหรือเปล่า
อันนี้เป็นนาเขาหลวง
ถามราคาพี่เขาดีกว่า อันนี้กี่บาทอะพี่
อันนี้เอา1,500พี่มันลงท้ายด้วยอายุหลวงปู่
1,500 แล้วอันนี้อ่ะ
ข้างไหนครับ ตอนนี้เอา3,500
ครับผม
ราคามันลงครับเมื่อก่อนมันเกือบหมื่น
ขอบคุณครับ
ครับพี่
อ๋อเจอที่ชลบุรี ชลบุรี เคยถามแล้วที่ชลบุรี
กินด้วยกันผมกินไม่หมด
ที่จบลงไปนั้นเป็นบทเพลงนะครับพระอาจารย์
หล่อน้ำเต้า 797หมายเลข
เขียนและประพันธ์นะ
1,500
ทุกอย่างนะโดยอาจารย์เล็กอโศก
97 อายุหลวงปู่ 97
นะครับนี่ก็หนึ่งใน คณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะเซียนพระนะครูพระครูเพลงและครูมวย
หลวงปู่หงษ์มรณะ
นะครับ ก็เป็นบทเพลงสังคมวงการพระเครื่องของเรา
5 มีนา
แล้วก็ยังมีอีกหลายบทเพลงนะเกี่ยวกับบทเพลงทางด้านพระเครื่องนะเซียนพระอย่างพี่เป็นต้นแล้วก็ยังมีอีกหลายบทเพลง
57 10 ปีนี้ 68ก็ 11 ปี
นะแต่ช่วงนี้อยากจะนำเรียนท่านผู้มีเกียรตินะที่ต้องการอยากจะร่วมกิจกรรมนะครับซื้อบัตรซะก่อน300
5 5 7 7
บาททุกรายการนะครับ300 บาททุกรายการ รายการที่ท่านจะส่งพระเข้าประกวดวันนี้มีทั้งหมด50 โต๊ะ 50 โต๊ะ 1,800 กว่ารายการ เมื่อสักครู่นี้ผมอ่านไปถึงโต๊ะที่
ผมก็เริ่มศึกษาเริ่มเก็บพระหลวงปู่ตั้งแต่หลวงปู่มรณะนะครับ
27 นะครับโต๊ะที่ 28 เนี่ยเป็นเครื่องรางประหลัดขิกและเครื่องรางทั่วไป
ปี 57
นะครับไม่ว่าจะเป็นประหลัดขิกหลวงพ่อเหลือนะประหลัดขิกหลวงพ่ออีนะพ่อเหลือวัดสามชะโงกพ่ออีนะวัดสัตหีบนะก็ยังมีลายมือไม่ว่าจะเป็นลายมือของครูมั่นก็ดี ลายมือของอาจารย์อุ่นก็ดี ก็ยังมีประหลัดขิกหลวงพ่อโสวัดปากคลองบางคกนะเพชรบุรีนู่น หลวงพ่อกีวัดหูช้างเป็นต้น ครับขอบคุณครับท่านประธานจากงานคุณปื้นบางอย่าง เรียนไปยังน้องๆนักเรียนน้องๆนักเรียนนะ ที่มาทำกิจกรรมนะครับถ้าเกิดทานข้าวแล้วไม่อิ่ม ข้างหลังนะเรามีข้าวนะข้าวหมูแดงข้าวขาหมูหรือข้าวมันไก่นะเรียนเชิญได้เลยนะเรียนเชิญได้เลยนะ
ผมอยากจะเหมาผอ
ถ้าเกิดเราไม่ติดภารกิจใดๆนะน้องๆไปทานข้าวได้เลยนะเพิ่มได้เลย
ยกบ้านผมเลยไหม เนี่ย
ทานเพิ่มได้เลยลูก ได้ลูกทานไปเลยไปเลย
ถ้ามีเงินสัก เยอะๆนะมาเหมาผมเลยผมเหมาให้หมดเลยนะ
ทานได้เลย ถ้าเกิดมีพี่ๆคณะกรรมการอยู่ไม่เป็นไรเราก็ไปได้เลย
น่ายาวเป็นกิโลเลยเอาไปเลย เดี๋ยวผมจะเดิ
นะแต่ถ้าเกิดไม่มีใคร
ผมก็ต้องมานั่งขาย
น
อยู่
แทน
ถือเงิน
ก็ต้อง
สิ
ไปอย่างเดียวเลย
รอ
ผมก็ต้องมานั่งขาย
โต๊ะที่
เอ้าอันนั้นมันเป็นความชอบส่วนตัวแล้วคนเนี้ย
36 โต๊ะที่ 36 คณะกรรมการครับขอเรียนเชิญ
คนที่เหมาไปอ่ะมันจะไปขายหรือจะไป
รับพระโต๊ะที่ 36ด้วยครับ
เก็บมันเป็นความชอบส่วนตัวแต่ผมจะเอาตังค์ไปปลูกบ้าน
นะคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติครับ โต๊ะที่ 36นะไม่ว่าจะเป็นทีมงานนะเขาบอกว่าเป็นพระปิดตาสายสิงห์บุรี
ตอนนี้ผมจะปลูกบ้านใหม่แล้ว จริงผมกะก็วันนั้นน่ะมันให้ทองผม
นะสิงห์บุรีนะไม่ว่าจะเป็นปิดตาหลวงพ่อเชยวัดท่าควายนะหรือจะเป็นหลวงพ่อพูนนะวัดสังฆราชาวาสนะครับโต๊ะที่36สิงห์บุรีรับพระด้วยครับพระเครื่องจังหวัดสิงห์บุรีรับพระด้วยครับ คณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะที่อยู่โต๊ะ36นะครับขณะนี้
ไปงานแล้ว
ท่านผู้มีเกียรตินำพระมาส่งนะครับเรียนเชิญด้วยครับนะฮะเรียนเชิญรับ
อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
เป็นเขาว่าเป็นลูก
พระด้วยครับขอบคุณครับ นะครับท่านผู้มีเกียรติครับ
อะไร ลูกอม
กิจกรรมงานประกวดพระเครื่องวันนี้ นะเรียกว่าถือว่าประสบความสำเร็จไปแล้วนะอย่างแน่นอนเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะในเวลา 18 นาฬิกาหรือ 6 โมงเย็นเป็นคืนวันเสาร์ เรามีการเลี้ยงต้อนรับนะคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะแล้วก็ได้ทำการประมูลนะพระไปนะมูลค่านะประมูลยังไม่หักค่าใช้จ่าย2 ล้านกว่าบาท นะครับนี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จละและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้พี่น้องสังคมวงการพระเครื่องเดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันส่งพระเข้าประกวดอีกนะเป็นจำนวนมากเลยนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณแทนประธานจัดงานด้วย นะครับประธานจัดงานนะก็ฝากขอบคุณนะให้พิธีกรเป็นตัวแทนนะโดยเฉพาะนะฮะวันนี้เรามีพิธีกรด้วยกัน2คน นะจะเป็นคุณยุทธภูเก็ตหรือกับผมวิชาเกจิแห่งสยามรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับเมื่อคืนนี้นะก็ยังมีคุณไก่อุดรมาร่วมด้วยนะในการขึ้นนะเป็น ฝ่ายกิจกรรมบนเวที นะครับเราก็ประมูลพระกันไปต้องกราบขอบพระคุณสำหรับนะท่านประธานทุกภาคส่วนและท่านประธานชมรมทุกภาคส่วนด้วยนะครับที่ให้ความเขาเรียกว่าเมตตาร่วมจิตร่วมใจกันนะร่วมกันประมูลพระจนประสบความสำเร็จนะครับนะก็ขอเป็นตัวแทนของประธานจัดงานคุณปื๊ดบางใหญ่ กราบขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆท่าน และสิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยนะต้องขอขอบพระคุณท่านเลขานุการสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย คุณกุลธรลาภอิทธิศักดิ์นะครับได้นำทีมงานมาดูแลพี่น้องสังคมวงการพระเครื่อง
เดินดูโซนในครับ
นะคณะกรรมการผู้ทรงเกียรตินะทุกคนทุกท่านวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติครับท่านที่อยู่ในแถบถิ่นจังหวัดสุพรรณบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะครับพระเครื่องที่ผมนำเรียนไปเรามีทั้งหมดวันนี้ท่านส่งพระได้ทั้งหมด50โต๊ะกว่า
โซนใน
1,800 รายการบัตรส่งพระมูลค่า300 บาทเท่านั้น300 บาทของท่านถ้าติดรางวัลชนะเลิศแต่ละประเภทท่านจะได้รับรางวัลเอาไปลุ้นนะฮะเป็นเมตตานะเขาบอกว่าสิงห์รุ่นเมตตาบารมีเลยนะถือว่าสุดยอดนะ รับสิงห์เมตตาบารมีของหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด็ดซึ่งได้ผ่านพิธีพุทธาภิเษกอย่างเข้มขลังสิ่งสำคัญ
สิ่งเมตตาบารมี
นะเอาไปลุ้นอะไรรู้ไหมลุ้นเนื้อเงินซึ่งสร้างเพียงจำนวน400ตัวเท่านั้น
ได้รับแจก
เนื้อสามกษัตริย์สร้างเพียงจำนวน350
สิ่งเมตตาบารมี
เดินดูสองฝั่งไปเลย
ตัว เนื้อทองแดงกะไหลทองสร้างเพียงจำนวน350ตัวเนื้อสำริดสร้างเพียงจำนวน600ตัวเนื้อทองเหลืองสร้างเพียงจำนวน700ตัว คณะกรรมการโต๊ะที่36นะครับอาจารย์ราชเมืองสิงห์อยู่ไหมสายเมืองสิงห์นะสิงห์บุรีนะครับคณะกรรมการนะโต๊ะที่36รับพระด้วยครับขนาดนี้มีท่านผู้มีเกียรตินำพระมาส่งนะครับเรียนเชิญคณะกรรมการด้วยครับก่อนอื่นต้องกราบขออภัยนะครับท่านผู้มีเกียรติที่มาส่งพระโต๊ะที่36ช่วงนี้นะคณะกรรมการของผมอาจจะรับประทานอาหารอยู่นะต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับบางทีคณะกรรมการติดภารกิจนะครับนะหรืออาจเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับยังไงก็รอสักครู่หนึ่ง
อ้าว กี่บาท ได้ พระสยามเทวาธิราชหลวงปู่หงส์ปลุกเสก
นะผิดพลาดผมต้องกราบขออภัย ผิดใจผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับเพราะว่ากิจกรรมงานประกวดพระเครื่องในวันนี้ไม่คาดฝันไม่คิดฝันว่านะฮะจะได้รับแรงศรัทธาจากคลื่นมหาชนมวลมหาชนจากนักนิยมสะสมพระเครื่องทั่วประเทศจริงๆนะพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องจังหวัดสุพรรณบุรีให้การตอบรับนะครับเดินทางมาร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากนะส่งพระเข้าประกวดเยอะมากจริงๆครับ
ร้อยนี่คือต่อไม่ได้แล้วใช่ไหม
นะวันนี้ คณะกรรมการครับโต๊ะที่
ร้อยนี่คือต่อไม่ได้แล้วใช่ไหม
36 ถ้าเสร็จภารกิจแล้ว
เอากี่องค์อะคะ
นะเรียนเชิญได้เลยนะครับไปรับพระด้วยนะครับด้วยความเคารพนะ
เอาหลายองค์ก็ลดได้ ลองดูก่อน
คณะกรรมการ
เจอแค่องค์
ที่ไม่ได้ยิน
โต๊ะที่
เดียว
เสียงเลยได้ยินแต่เสียงพิธีกร
36 นะครับ ด้วยความเคารพเรียนเชิญเลยนะครับ
เจอแค่องค์
วางนี่ก่อนก็ได้
นะ
เดียว
ค่ะ
ครับอันนี้ก็ต้องนำเรียนไปยังท่านผู้มีเกียรตินะครับนะต้องขออภัยจริงๆนะคณะ
น่าจะเจอแค่องค์เดียว
แล้วองค์เดียว
กรรมการบางทีนะโอ้โหมากันหลายท่าน
เอาองค์เดียวเหรอคะ
นะแต่ก็ด้วยนะเขาบอกว่า
เปิดไปองค์ละ 100
กิจกรรมงานประกวดพระเครื่องของเรา
ก่อนนะ
นะคิดว่าจัดเล็กนะคิดว่าจัดเล็กๆนะครับแต่ดูเถอะ
ลองดู
นะงานเลี้ยงเมื่อคืนนี้ก็100 กว่าโต๊ะนะฮะ ยอดประมูลไป2 ล้านกว่าบาทนี่เหมือนกับงานใหญ่เลยไม่อิ่มนะลูกไปทานอีกได้เลยนะข้าวนะคุณครูครูอาจารย์ครับเชิญเลยนะครับทานได้เลย
80 บาทนะ
นะเพราะว่าประธานปื้นประธานจัดงานบอกเลยครับนะคุณครูน้องๆนักเรียนนักศึกษา
ลดให้พี่ละ 20 บาท
ที่มาลงทะเบียนต่างๆมาทำทะเบียนไม่หิว
ดูก่อนนะคะ ได้ยินเสียงพิธีกร
มาไม่ใช่ไม่อิ่มไม่อิ่ม
ลำโพงอยู่ตรงนี้หมุนไม่ได้
ยังไม่อิ่มนะมารับประทานอาหารเพิ่มได้แต่ก็กรุณาตรวจสอบด้วยว่าเรามีพวกอยู่ไหม
เขาล็อกลำโพงไว้
อย่าทิ้งโต๊ะนะอย่าทิ้งโต๊ะไปมีคณะกรรมการมีพรรคพวกอยู่เราก็สามารถนะสลับสับเปลี่ยนกันไปได้เลยนะครับสลับสับเปลี่ยนกันไปได้เลยนะ ยังไงก็เรียนเชิญนะครับ300 บาทของท่านนี่ อย่าลืมนะครับพี่น้องแผงจรยุทธ์สัญจรนี่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการเพราะอะไร300 บาทของท่านนี่แหละนะเอาไปช่วยเหลือสังคมเพราะการ
สาธุนะคะ
ขอบคุณครับ
จัดงานประกวดพระเครื่องของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยอย่างที่ผมนำเรียนไปเบื้องต้นเราได้นำรายได้นะฮะมอบให้กับโรงพยาบาลนะ
คุ้มครองนะ ได้ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่ นี่แหละ
ขอบคุณครับ
อะไรนะผมลืม <laughs> อยู่ในจังหวัดสุพรรณบุรีนี่แหละนะแล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆนักเรียนที่จังหวัดสุพรรณบุรีด้วยเอามาบำรุงนะฮะบำรุงทนุถนอมนะหรือว่าเอามาสร้างนะบำรุงถาวรวัตถุภายในวัดเอามาช่วยเหลือดูแลทนุถนอมสมาชิกนะที่ว่าเรามาทำงานเนี่ยเราก็ต้องเอาไปช่วยเหลือสังคมด้วยนะและที่สำคัญพี่น้องนะที่เป็นทีมงานจัดงานเนี่ยนะเราก็ต้องเอามาส่วนหนึ่งเอาไว้ดูแลเวลายามเจ็บไข้ได้ป่วย
ครับผม พระสยามเทวาธิราช หนังสือศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ปลุกเสกครับ
นะตรงนี้เป็นการถนอมน้ำใจกัน
กล่องละ 100 ลดให้ 20 บาท
นะครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญนะ สิ่งที่พี่น้องแผงจรยุทธ์สัญจรที่มาวางจำหน่ายวัตถุมงคลเสียค่าโต๊ะกันนั้นท่านได้ร่วมทำบุญนะร่วมทำบุญด้วย
แต่สภาพเก็บไม่ดีครับ
แล้วก็พี่น้องที่ส่งพระเข้าประกวดในวันนี้
สภาพหิ้งสภาพหิ้ง
เท่ากับท่านได้ร่วมทำบุญนะกับทางด้านประธานปื๊ดบางใหญ่ด้วยนะครับ
สภาพหิ้ง
นะเพราะฉะนั้นนะเวลาเรายังเรียกว่าพอมีอยู่นะครับยังไม่
เก็บไว้ไม่ได้ซีน
ถึงเที่ยงเลย 11 นาฬิกาตอนนี้ 20 นาที 21 นาทีท่านยังสามารถที่จะร่วมกิจกรรมส่งพระเข้าประกวดได้นะซื้อบัตร300 บาทเท่านั้น 300 บาทเท่านั้นนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะ300 บาทเท่านั้นนะครับ300 บาทของท่านได้ร่วมกิจกรรมได้ร่วมบุญด้วยสิ่งสำคัญได้ร่วมบุญแล้วได้เช็คพระของท่านนะว่าพระของท่านที่ผ่านเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านมรดกตกทอดก็ดีนะหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้มานะหรือว่าไปซื้อหาตามแผงจรยุทธ์ก็ดีเป็นการวัดตรวจสอบสายตาของท่านว่าท่านผ่านการ
รูปหล่ อหลวงปู่หงษ์ น่าจะเป็นของวัดเพชรอ่ะ
เรียกว่าทดสอบไหมเอามาส่งเข้าประกวดให้คณะกรรมการท้องถิ่นได้พิจารณาพระแห่งนี้ถ้าแท้ติดรางวัลที่หนึ่งพระของท่านมีความสวยงามถ้าติดที่สองก็หย่อนความสวยงามนิดหนึ่งติดที่สามที่สี่ก็ถือว่า
น่าเป็นของวัดเพชร
พระของท่านแท้แล้วนะพระของท่านแท้และสบายใจได้ นะครับตรงนี้ก็อยากจะนำเรียนไปยังพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องนักนิยมสะสมพระเครื่องในจังหวัดสุพรรณบุรีหรือจังหวัดใกล้เคียง นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้ามาร่วมกิจกรรมได้เลย นะฮะเราถือเป็นการสืบทอดนะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามสืบทอดกันต่อไป นะเพราะว่ากิจกรรมอย่างนี้
มีอะไรจะนำเสนอเขามานำเสนอ
มีที่เดียวนะครับมีที่เดียวก็คือที่ประเทศไทยของเรา
ไปนั่นน่ะ
นะประเทศอื่นเขาไม่มีชาวต่างชาติไม่มีหรอกจะมีการอนุรักษ์ส่วนมากก็นิยมของเก่าของวินเทจนะของเราก็มีของมือสองมือเก่าเราก็มีของเก่าเราก็มีการสะสม แต่วัตถุมงคลนี่สินะการสะสมวัตถุมงคลมันไม่เหมือนกับของเก่าของโบราณ วัตถุมงคลนี่มันต้องมีศาสตร์และศิลป์นะเหมือนดังท่าน คำพูดของท่าน พิสารเตชะวิภาคป่าต้อยเมืองนนท์นะครับท่านอุปนายกสมาคมชมรมพระเครื่องของชาวไทยท่านที่หนึ่ง
เหรียญพระสยามเทวาธิราชหนังสือศักดิ์สิทธิ์นี่น่าเก็บนะครับหลักร้อย
เมื่อคืนนี้ในงานเลี้ยงต้อนรับคณะกรรมการ
ให้หลวงปู่เสกแล้วยังให้เกจิอีกหลายท่านเสกด้วยนะครับ
ท่านกล่าวเปิดงานท่านได้พูดถึงนะวัตถุมงคลที่ทรงคุณล้ำค่านี้นะมันจะต้องผ่านการพิจารณา
เหมือนเคย
นะผ่านองค์ความรู้ของคณะกรรมการที่ได้สะสมมาจะกี่ปีก็ดีนะครับเนี่ยได้สะสมเอามาได้ศึกษาหาความรู้สืบทอดกันมาจากครูบาอาจารย์นะรุ่นเก่าๆจนมาถึงปัจจุบันนะครับนะกว่าจะมีองค์ความรู้นะอย่างแตกฉานสามารถที่จะเป็นอาชีพนะก่อร่างสร้างตัวสร้างอาชีพส่งลูกเรียนไปยังเมืองนอกได้ก็เพราะวัตถุมงคลที่ทรงคุณล้ำค่านี่แหละครับท่านผู้มีเกียรติครับเขาบอกว่าการขายพระนะซื้อพระ
เคยเจอแล้วหลายงาน ไม่
ทำงานมันไม่นั่น
ขายพระเองถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ย
ทำงานไม่ได้เรื่องแต่พอเห็นหอเขียวไปอ่ะ
นะผู้หลักผู้ใหญ่เขาบอกว่าไม่มีความเจริญ
พี่ยุทธสบายแล้ว เพราะว่านั่นของวัง
หรือแต่ขายพระอีก
ของหลวงพอทหารหน่วยซิลไปถึงอ่ะเรือจักรีไปอ่ะ
พระโท พระเราศรัทธากันแต่ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้ว
เนี่ยพวกนี้ทำงานเร็วทหาร
น ครับวิวัฒนาการ
ไม่อือไม่แอแล้ว
ก้าวไกล
ผมเลยถ่ายรูปอย่างเดียว
นะครับมาสู่โลก
ไอ้พวกนั้นนั่นสายเทาที่ซอย8อะพวกนั้นน่ะในแก๊งไอ้นี่ไงสสที่โดนไอ้
นา ต่างชาติเข้ามา นะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้
โดนคดีไอ้
ไอชนพัฒน์นะ
ยนพัฒน์นั่นแหละพวก
มั่นคง
ทำ
นะ
มันหมด
เว็บนะ
การขายพระ
ตรงนั้นน่ะซอยนั้นน่ะแสบ
ซื้อพระขายพระจึงเป็นอาชีพที่มั่นคง
อิทธิพล นั่นแหละใต้ดินนี่ว่าเผลอๆมียาเสพติดด้วย
ที่สำคัญเป็นอาชีพมหัศจรรย์ด้วย
วันหนึ่งเปิดดูเข้าไปเงียบ
มหัศจรรย์ยังไงเขาบอกว่าเขี่ยกองตะคองที่ซื้อพระหลักร้อยขายหลักหมื่น
จริงๆต้องเข้าบุกเลยไปเจอแน่เผลอๆทำคอมพิวเตอร์คอลเซ็นเตอร์อะไรมั่วซั่วอยู่แล้ว
ซื้อพระหลักร้อยขายหลักแสนซื้อพระหลักพันขายหลักล้านก็มี
คนไปช่วยคิดดูไปนู่นนี่เขาน่าเกลียด
นะอันนี้ นะมันมีจริงมีจริงนะครับมันมี
นั่นอาจารย์ชุมทั้งหมดนะครับปี 19ครับ
อาจจะเป็นหลักแสนก็มีหลักล้านก็มีมันขึ้นอยู่กับสภาพ
เสกที่โบสถ์พราหมณ์กับ
นะครับมันขึ้นอยู่กับสภาพพระเพราะว่าอะไรพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องที่เป็นแถบซอยซุ้มสัญจรเนี่ย
วัดแขก แล้วก็ออก อีกทีก็ที่วัดทุ่งเสรีครับ มีทั้งอาจารย์นำอะไรไปหลายหลายองค์
นะเวลาเขาเดินทางไปทั่วทุกสารทิศบางทีก็ไปเหมาพระตามวัด
นั่นผมใส่สลักไว้
นะเหมาพระตามบ้านไปเหมาพระตามแผงตามสนามพระต่างๆจังหวัดต่างๆพอมีกิจกรรมงานประกวดพระเครื่องสมาคมก็เดินทางมาร่วมด้วยกัน
มีเหรียญอะไรเลย
อย่างเมื่อวานนะเขาบอกว่าวันเสาร์แล้วก็วันศุกร์เลยนะวันศุกร์ดิบเลยเดินทางกันมาไม่ว่าจะเป็นแถบถิ่นภาคเหนือก็ดีภาคใต้ก็มาภาคตะวันออกก็มีตะวันตกก็มาเรียกว่ามาทุกภาค มาทุกภาคพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องของเรามีอยู่ทุกภาคในประเทศไทยนี่เขาบอกว่าเป็นองค์กรเล็กๆหรือเปล่าไม่ใช่เป็นองค์กรใหญ่ๆเพราะว่านักนิยมสะสมพระเครื่องของเราสามารถจะแทรกซึมไปได้ทุกสาขาทุกอาชีพนะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหน่วยงานวิสาหกิจนะหรือว่าจะเป็นเอกชนภาคเอกชนก็ดีนะไปจนถึงระดับนู่นเลยนะครับนะเขาบอกว่าเป็นถึงท่านผู้พิพากษาก็ดีนะเป็นถึงนายทหารระดับนายพลก็มีนี่นะครับพระเครื่องของเรานะใครที่มีความรู้จริงๆสามารถที่จะแทรกซึมไปทำให้รู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่นะให้ความเรียกว่าเมตตาเราตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญนะเพราะฉะนั้นอาชีพมหัศจรรย์คือผู้ที่มีความรู้อย่างถ่องแท้นะเรียนรู้
พอได้พี่
ไปเที่ยววัดบ้านไร่ไหม
ดูพระเป็นขายพระได้การันตีพระเองนี่แหละครับนะ สวัสดีครับนะ คุณเต่านายนายใช่ไหมเต่านายนาย สวัสดีครับนะเมื่อคืนนี้นะ เธอได้ร่วมกิจกรรมประกวดพระเขาเรียกประมูลพระเยอะมากนะต้องขอบคุณนะ นะคุณเต้านายนายนะนายนายคุณเต้านายนายนะ ครับนี่นะก็ถือว่าเป็นชาวต่างชาตินะครับชาวต่างชาติที่เดินทางมาในประเทศไทยนะครับมาศึกษาหาความรู้นะก็บอกว่าการเดินทางเข้ามานี่ก็จะต้องมีพวกมีเพื่อนนะมีพรรคพวกมีเพื่อนนะที่จะร่วมด้วยช่วยกันเดินทางมานะถ้าเกิดใครมาแล้วไม่มีพวกไม่มีเพื่อนนี่เรียบร้อย นะครับเข้าไม่ถูกทางเข้าไม่ถูกที่เรียบร้อยแต่นี่เรามีเพื่อนนะเพื่อนพ้องน้องพี่สังคมวงการพระเครื่องของเราเนี่ยนะมีความเอื้ออารีเอื้ออาทรต่อกันนะจึงชักชวนพี่น้องนะชาวต่างชาติมาร่วมกันเมื่อคืนนี้โอ้โหมาประมูลพระกันนะไม่ว่าจะเป็นอเฟย นะอาโป๊ะนะใช่ไหมโอ้โหอะไรนะอีกหลายอันเลย ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะหลายคนหลายท่านนะถ้าผิดพลาดต้องขออภัย อ๋อโต๊ะไหนโต๊ะไหนบอกได้นะถ้าคณะกรรมการโต๊ะไหนไม่มานะคณะกรรมการยกมือได้เลยเดี๋ยวผมจะเดินไปดูนะจะได้ชี้แจงแสดงบอกแล้วเรียกคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติให้ไปปฏิบัติหน้าที่นะครับยังไงก็เรียนเชิญนะครับ300 บาทของท่านนะสร้างคุณประโยชน์ให้กับสังคมได้
แบต จะหมด
นะครับแล้วก็สร้างคุณประโยชน์ให้กับท่านได้ด้วยนี่คือกิจกรรมงานประกวดพระเครื่องของสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะฮะเขาบอกว่าเปรียบเสมือนเพื่อนคู่คิดเปรียบเสมือนมิตรคู่ใจ
แบตจะหมด
การเล่นพระถ้าไม่มีพวกนี่เรียบร้อย เขาบอกว่าเล่นกันไปนี่ลงน้ำลงท่าลงเหวไปหมด ดีนะที่เรามีพวกมีเพื่อนมีพ้องสังคมวงการพระเครื่องของเราจึงอยู่ได้อย่างยาวนานนะนี่แหละที่ผมได้นำเรียนไปเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามสืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะได้ตกทอดมาจนถึงเราต้องอนุรักษ์เอาไว้นะครับอนุรักษ์เอาไว้นะครับวันนี้ถือว่านะเป็นกิจกรรมที่ดีได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณวัดป่าเลไลยวรวิหารแห่งนี้ให้พื้นที่ดีๆกับทีมงานคุณปื้นบางใหญ่นะฮะได้มาจัดกิจกรรมสังคมวงการพระเครื่องสืบสานมรดกโลกมรดกไทยนะให้พี่น้องคนไทยของเรานะเชิญครับคุณ105คุณปา VIP ทานข้าวก่อนนะครับ น้องรักน้องเลิฟฉันระวังจะล้มไป <laughs> โอ้โหปฏิบัติหน้าที่ทั้งเหนือกายนี่ท่วมตัวเลยเห็นไหม ขนาดอากาศหนาวๆนะไม่ยอมทิ้งโต๊ะเลย ขอบคุณคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติทุกภาคส่วนทุกจังหวัดที่เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับเมื่อสักครู่นี้นะผมกล่าวรายงานนะเกี่ยวกับโต๊ะนะที่ปฏิบัติหน้าที่นะคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติของเรานะอีกหลายโต๊ะเลยนะจนถึงอาจารย์โต๊ะที่27ไปแล้วส่วนโต๊ะที่28ก็เครื่องรางของขลังนะที่บอกนะประหลัดขิกหลวงพ่อเหลือประหลัดขิกหลวงพ่ออีอย่างนี้นะโต๊ะเครื่องรางโต๊ะที่29นะเป็นของหลวงพ่อหอม จันทโชโตวัดช่างหมากจังหวัดระยองยอดนิยมนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญหน้าตุ่หน้าโหนกก็ดีเนื้อเงินหน้าฝรั่งเนื้อทองแดง